นิยายคลาสสิกเรื่องแจ็คกับต้นถั่ววิเศษ กาลครั้งหนึ่งมีแจ็คเด็กดีอยู่กับแม่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บ้านมีแค่วัวหนึ่งตัว ครอบครัวยากจน อดทนสู้ไม่กลัว แม่บอกให้ขายวัว ต้องเตรียมตัวเดินทางไป ระหว่างทางพบเข้า ชายเฒ่าอดอยาก แจ็คเห็นลำบาก มอบวัวให้ไป เจ้าช่างใจดี เมล็ดถั่วนี้ข้าให้ เจ้าจงรับไว้ แจ็คไหว้ขอบคุณ ถึงบ้านแม่ถาม ฟังความเคืองขุ่น แม่ขว้างเมล็ดถั่วจอมวุ่น ออกหน้าต่างไป เช้าตื่นมาเห็น กลายเป็นต้นใหญ่ แจ็คต้องแปลกใจ นั่นไงถั่ววิเศษ แจ็คปีนขึ้นไป ไม่มีขอบเขต ไม่รู้จะเกิดเหตุ ดีร้ายอย่างไร สักพักแลเห็น เป็นปราสาทใหญ่ ของยักษ์ใจร้าย มีไก่และพิณ ยักษ์ออกคำสั่ง แจ็คแอบฟังได้ยิน บรรเลงเพลงเดี๋ยวนี้เจ้าพิณ อย่านิ่งบรรเลงไป ออกไข่ทองคำเดี๋ยวนี้ ชี้ไปที่เจ้าไก่ ทั้งที่หลับใหล ยักษ์ไม่ลืมตา แจ็คย่องเข้าไป ไก่และพิณชมว่ากล้า ได้โปรดเมตตา พาพวกข้าออกไปที ช่วยพาเราหนี จากที่นี่เถิดหนา ยักษ์ไม่มีเมตตา บังคับข้าไข่ทุกวัน สั่งข้าบรรเลงเพลง ไม่เกรงใจกัน ไก่และพิณเล่าพลัน แจ็คนั้นเห็นใจ จึงช่วยพาหนี ยักษ์นี้วิ่งไล่ แจ็คปีนต้นถั่วลงไป ยักษ์วิ่งไล่ไม่รีรอ ตามกระชั้นชิด แจ็คคิดแล้วหนอ แม่จ๋าลูกขอ หยิบขวานให้ที แจ็คฟันต้นถั่ว ยักษ์ตัวใหญ่นี้ กระแทกพื้นเต็มที่ แล้วหนีหายไป ไก่และพิณขอบคุณ ความการุณมอบให้ ตอบแทนจากใจ ไข่ให้ทุกวัน พิณบรรเลงเพลง ครื้นเครงสุขสันต์ ไม่บังคับกัน ทุกวันสุขใจ แม่ลูกจากนี้ มีสุขสดใส เบิกบานหัวใจ สุขใจจริงเอ่ย